ทางอำเภอก็ได้จัดสรรโควต้าให้แต่ละพื้นที่ไปแล้ว นะครับ ทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำห้องท่าให้ปลอดภัยนะครับเดินเข้าเดินออกนะครับเมื่อถึงเวลาสักครู่นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนายสรสิทธิ์ นั่งเฉยๆนะครับไม่ต้องปรบมือนะครับนั่งด้วยความสงบ พระบรมราชินีนาถองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยณหอประชุมอำเภอดงหลวงจังหวัด
แล้วนะครับรถ สามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติตั้งแต่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม
มีประชากร 38,000 กว่าคน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมุกดาหาร และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารและท่านพี่น้องที่ได้มาร่วมชุมนุมกันณที่นี้ กับผมขอขอบคุณท่านผู้ราชการจังหวัดมุกดาหาร ที่ได้กรุณา กล่าวต้อนรับ และท่านนายอำเภอดงหลวงที่ได้กรุณากล่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยให้ทราบและก็ยินดีที่ได้ทราบว่าสถานการณ์ได้กลับคืนมาเป็นปกติแล้ว กับผมขอเรียนให้ทราบว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช สภานายิกาสภากาชาดไทย ได้ทรงมีความห่วงใยประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ผมเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร นำชุดธารน้ำใจพระราชทาน พร้อมน้ำดื่ม มามอบให้แก่ราษฎรที่เดือดร้อนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอดงหลวงจำนวน 1,375 ชุดในวันนี้ ในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และ
เลยไปเลย ผมนี่ โอเคมาเลยมาเลยไปเลย
เจสะพายไหลครับป้า
พายด้านซ้ายนะคะสะพายชุด
ดูได้หน่อยดูได้หน่อยครับป้า ครับ
เวลาเดินออกมามันจะสวยภาพจะสวย
รับเลยครับรับเลยครับ
ซ้ายซ้าย ซ้ายเข้ามา
อย่าบังที่อย่าบัง